せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สิบเจ็ด เสื้อคลุมสีน้ำเงินดำลายว่านน้ำที่นางพูดกับเซินเฉิงจางเมื่อคราวก่อน ในที่สุดก็ทำเสร็จแล้ว เซียอีเหนียงถอดสะดึงในมือออก ยกมือลูบลายว่านน้ำที่นางเพิ่งปักเสร็จเรียบร้อยเล็กน้อย ก่อนจะส่งเสื้อคลุมให้รุ่ยเซียงที่ด้านหลังถือไว้ แล้วกล่าวกับเซินหลัน วันนี้บิดาเจ้าหยุดงานอยู่ที่บ้าน อีเหนียงจะไปหาเขาตอนนี้ เจ้าก็ตามอีเหนียงไปด้วยกันเถิด เซินหลันรับคำ แล้วสองแม่ลูกก็พาสาวใช้ของตนเดินไปยังห้องหนังสือของเซินเฉิงจาง ไม่คิดว่าโจวอีเหนียงจะอยู่ที่นี่ด้วย โจวอีเหนียงเป็นคนที่มารดาเซินหยวนรับมาให้เซินเฉิงจางตอนที่นางยังมีชีวิตอยู่ เดิมทีบ้านเดิมของโจวอีเหนียงก็เปิดร้านไหมปักผ้า แต่โชคร้ายที่ต่อมาตกต่ำ มีหนี้ท่วมศีรษะ จึงขายบุตรสาวมาเป็นบ่าวในจวนสกุลเซิน มารดาเซินหยวนเห็นโจวอีเหนียงมีหน้าตางดงาม ทั้งยังชอบที่นางจิตใจดีบริสุทธิ์ เป็นคนที่คุมได้ง่าย ทั้งยังสามารถแบ่งความโปรดปรานที่เซินเฉิงจางมีต่อเซียอีเหนียงมาได้ ด้วยเหตุนี้จึงจัดแจงยกนางขึ้นเป็นอีเหนียงข้างกายเซินเฉิงจาง ซึ่งเซินเฉิงจางเองก็ให้ความสำคัญกับนางยิ่ง หากจะกล่าวถึงเรื่องรูปโฉม อันที่จริงโจวอีเหนียงหาได้งามกว่าเซียอีเหนียงสักเท่าไหร่ จะชนะก็ที่อายุเท่านั้น ยามนี้โจวอีเหนียงเพิ่งอายุเพียงสิบแปดปี กำลังอยู่ในช่วงเบ่งบานที่สุดพอดี เนื้ออ่อนจนแทบจะคั้นน้ำออกมาได้ แต่เซียอีเหนียงกลับอายุสามสิบห้าแล้ว ต่อให้ดูแลตนเองดีเพียงไร ก็ยังเทียบกับโจวอีเหนียงไม่ได้เซินเฉิงจางกำลังวาดภาพอยู่ โจวอีเหนียงก็รั้งแขนเสื้อ ยืนฝนหมึกอยู่ข้างๆ คนงามข้อมือขาวผ่องดุจหยก สวมกำไลหยกเขียวไว้วงหนึ่ง ดูราวกับสายธารสีเขียว ขับผิวนางให้ยิ่งขาวผุดพอง มองเห็นเซียอีเหนียงและเซินหลันเดินเข้ามา โจวอีเหนียงก็รีบวางแท่งหมึกในมือลง ก้าวมายอบตัวคารวะต่ำ ก่อนเอ่ยเสียงนุ่มนวล ผู้น้อยคารวะเซียอีเหนียง คุณหนูรอง มวยผมนางปักปิ่นระยะลายก้อนเมฆไว้อันหนึ่ง ระยะไข่มุกที่ห้อยอยู่บนปิ่นจึงแกว่งไกวเบาๆ ตามท่าทางยอบตัวคารวะของนาง ใบหน้าด้านข้าง นุ่มเนียนเกลี้ยงเกลาราวกับหยก เซียอีเหนียงใจลอยไปเล็กน้อย เมื่อก่อนนางก็เคยอ่อนเยาว์เหมือนกับโจวอีเหนียง เวลานั้นก็เหมือนกับเมื่อครู่นี้เซินเฉิงจางวาดภาพ นางฝนหมึกอยู่ข้างๆ คนทั้งสองสบตายิ้มให้กันเป็นระยะ แต่มาถึงบัดนี้กลับเปลี่ยนคนเสียแล้วทว่าเพียงไม่นานเซียอีเหนียงก็เก็บอารมณ์ที่ฝาดเฝื่อนน้อยๆในใจลง ผุดรอยยิ้มขึ้นบนใบหน้า ก่อนเอื้อมมือไปประคองแขนโจวอีเหนียง พลางพูดยิ้มยิ้ม น้องหญิง ใหญ่ต้องเกรงใจเพียงนี้ รีบลุกขึ้นเถอะ เซียอีเหนียงดึงตัวโจวอีเหนียงให้ยืนขึ้น เวลานี้เอง เซินเฉิงจางก็วางพู่กันขนแพะในมือลง บนแท่นวางพู่กัน รับผ้าที่สาวใช้ด้านข้างยื่นให้มาเช็ดมือ ก่อนจะพยักหน้ากล่าวกับเซียอีเหนียง เจ้ามาแล้ว เซียอีเหนียงเองก็พยักหน้า พลางยิ้มให้เขา ก่อนพูดเสียงนุ่ม ไม่กี่วันก่อน ผู้น้อยเคยบอกนายท่านว่าจะทำเสื้อคลุมสีน้ำเงินดำลายว่านน้ำให้ท่านตัวหนึ่ง เมื่อครู่เพิ่งจะทำเสร็จก็นำมาให้นายท่านทันที นางส่งสัญญาณบอกให้เซินหลันนำเสื้อคลุมที่กอดอยู่ในอ้อมแขนไปให้ เมื่อครู่ขณะมาถึงหน้าประตูห้องหนังสือ เซียอีเหนียงได้ให้รุ่ยเซียงส่งเสื้อคลุมให้เซินหลันถือไว้แล้ว ด้วยเหตุนี้เซินหลันจึงกอดเสื้อคลุมเดินไปข้างหน้าก่อนกล่าวยิ้มยิ้ม เพื่อจะทำเสื้อคลุมนี้ให้ท่านพ่อ ไม่กี่วันมานี้ อีเหนียงเร่งมือไม่ได้หยุด ด้วยห่วงว่าท่านต้องไปทำงานทุกวัน เวลาเลิกงานกลับมา อาจจะหนาวระหว่างทาง เซินเฉิงจางยื่นมือรับเสื้อคลุมไปดู ก่อนจะส่งต่อให้โจวอีเหนียง ให้นางนำไปพาดไว้บนราวแขวนเสื้อไม้มะกำสลักลายหลินจือ สมปรารถนาที่ด้านข้าง แล้วค่อยกล่าวกับเซียอีเหนียง อันที่จริงใหญ่เจ้าต้องเร่งทำเสื้อคลุมตัวนี้เพียงนี้ เจ้าเองก็เห็นแล้วว่าไม่กี่วันก่อน ตอนที่หยวนเจียกลับมา ได้ให้เสื้อคลุมสีครามเข้ม ปักลายกระเรียน และต้นสนอวยพรอายุยืนยาวกับข้าแล้วตัวหนึ่ง ใส่แล้วอุ่นยิ่งนัก หลายวันมานี้ข้ายังใส่มันทั้งเช้าเย็น มิได้ขาดแคลนอะไร เสียอีเหนียงได้ยินแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าก็ชะงักค้าง ทว่านางก็รีบแย้มยิ้ม พลางพูดอย่างนุ่มนวลทันที เสื้อคลุมที่คุณหนูใหญ่ทำย่อมจะดีที่สุด แต่ผู้น้อยคิดว่าไม่มีเหตุผลที่นายท่านต้องใส่เสื้อคลุมตัวเดียวกันทุกวัน หากถูกสหายร่วมงานของท่านเห็นเข้า คนที่รู้เรื่องคงบอกว่าท่านชอบเสื้อคลุมตัวนั้นถึงได้ใส่ทุกวัน แต่ใครไม่รู้กลับจะคิดว่าบ้านพวกเรายากจนข้นแค้น ท่านที่เป็นประมุขของบ้านทำได้เพียงใส่เสื้อคลุมตัวเดียวกันทุกวัน ผู้น้อยจึงได้ทำเสื้อคลุมตัวนี้ นายท่านใช้สลับกับเสื้อคลุมจากคุณหนูใหญ่แล้วกันนะเจ้าคะ เจ้าพูดถูก เสิ่นเฉิงจางพยักหน้า เรื่องนี้เป็นข้าละเลยไป จะอย่างไรตอนนี้เขาก็เป็นถึงรองเสนาบดีกองงานไท่ฉางขั้นสี่หลัก ไม่อาจให้ใครคิดว่าเขายากจนข้นแค้นได้ เสวียอีเหนียงได้ยินแล้วก็ยิ้มน้อยๆ จากนั้นนางก็มองโจวอีเหนียงปราดหนึ่ง เห็นอีกฝ่ายกำลังยืนก้มหน้า มือประสานกันอยู่ตรงท้องน้อย บนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มอ่อนหวาน เสวียอีเหนียงเก็บสายตากลับมา มองไปยังเซินเฉิงจาง น้ำเสียงพลันมีความเอียงอายขึ้นมา ผู้น้อยมาวันนี้ นอกจากมาส่งเสื้อคลุมให้นายท่านแล้ว ยังมีอีกเรื่อง ผู้น้อยอยากบอกให้นายท่านทราบด้วยตนเองเจ้าค่ะ พอเซินเฉิงจางถามว่าเป็นเรื่องอะไร เสวียอีเหนียงก็ยิ้มตอบว่า ขณะตื่นมา เช้านี้ผู้น้อยรู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงให้คนไปเชิญท่านหมอมาตรวจดู ท่านหมอบอกว่าผู้น้อยตั้งครรภ์ได้เกือบสองเดือนแล้ว ผู้น้อยได้ยินเช่นนี้ก็ดีใจ จนควบคุมตนเองไม่อยู่ ดังนั้นจึงคิดจะมาบอกนายท่านถึงเรื่องนี้ทันที เซินเฉิงจางได้ยินที่เสวียอีเหนียงบอกแล้ว บนหน้าก็มีสีหน้าตื่นเต้นดีใจแสดงออกมาทันที ไม่ว่าจะกล่าวอย่างไร การมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง ก็เป็นเรื่องที่เขาอยากเห็น ยิ่งกว่านั้น นี่ยังเป็นลูกของเขากับเสวียอีเหนียงด้วย ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเร่งฝีเท้า เดินออกจากหลังโต๊ะหนังสือ มาหยุดตรงหน้าเสวียอีเหนียง เอื้อมมือไปกุมมือนางไว้ พลางพูดทั้งรอยยิ้ม นี่เป็นเรื่องมงคลโดยแท้ เขายิ้มพลางต่อว่านางอีก ไฉนเจ้าถึงสะเพร่าเพียงนี้ ตั้งครรภ์ตั้งสองเดือนแล้วถึงเพิ่งมารู้ ควรจะรู้ตัวตั้งนานแล้วสิ จะได้บำรุงให้ดี เสวียอีเหนียงก้มหน้าลงเล็กน้อย เผยลำคอเนียนขาวราวหิมะออกมา ก่อนกล่าวด้วยสีหน้าเขินอาย นี่ใกล้จะสิ้นปีแล้ว งานในจวนก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ผู้น้อยคิดแต่จะช่วยแบ่งเบาภาระนายท่าน ถึงได้ยุ่งง่วนกับงานเหล่านี้โดยตลอดจนไม่ได้สนใจร่างกายตนเอง ลำบากเจ้าแล้วจริงๆ เซินเฉิงจางยกมือตบหลังมือนางเบาๆ ทอดถอนใจว่า ที่ผ่านมาต้องขอบใจเจ้ามาก ที่ช่วยข้าดูแลจัดการเรือนส่วนใน ข้าถึงได้ไม่ต้องคอยพะวงหลัง เพียงแต่เจ้าก็อย่าทำให้ตนเหน็ดเหนื่อยเกินไป ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้เจ้าก็มีครรภ์แล้ว มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกในท้องเจ้าอีกหรือ เวลาว่างต้องพักผ่อนให้มาก ผู้น้อยเข้าใจเจ้าค่ะ แต่ถ้ากล่าวถึงความลำบาก นายท่านต่างหากที่ต้องพบปะผู้คนทั้งวัน ทั้งผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่ว่าเรื่องใดก็ต้องคำนึงถึงอย่างเหมาะสม มิใช่ลำบากกว่าผู้น้อยหรอกหรือ เมื่อนายท่านสบาย ผู้น้อยกับลูกถึงจะสบายนะเจ้าคะเซินเฉิงจางได้ยินแล้วก็กุมมือเสวียอีเหนียงแน่นขึ้นด้วยความปลาบปลื้มใจ พูดขึ้นว่า ยังคงเป็นอิงชิวที่เข้าใจข้าที่สุด โจอีเหนียงที่ยืนอยู่ด้านข้างได้ยินแล้ว มือก็ประสานกันแน่นขึ้นทว่าชั่วครู่ถัดมา นางก็เงยหน้าขึ้น กล่าวกับเสวียอีเหนียงด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ผู้น้อยขอแสดงความยินดีกับเสวียอีเหนียงด้วย ก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มกับเซินเฉิงจาง และต้องแสดงความยินดีกับนายท่านด้วยเจ้าค่ะ ในจวนเรามีเด็กเพิ่มมาอีกคน นี่เป็นเรื่องดีใหญ่หลวงโดยแท้ เสวียอีเหนียงยิ้มโดยไม่พูดอะไร เซินเฉิงจางเองก็ใช้มือลูบเคราไม่เอ่ยอะไรเช่นกันทว่าบนใบหน้ามีแต่รอยยิ้ม คิดว่าในใจคงเปรมปรียิ่งยวด โจอีเหนียงกล่าวถ้อยคำเป็นมงคลอีกสองสามคำ จากนั้นก็เอ่ยปากขอตัว พาหวินเซียงสาวใช้ของตนเดินจากมา ครั้นออกพ้นประตูเรือนแล้ว หวินเซียงก็ถามขึ้นว่า อีเหนียง เหตุใดท่านต้องออกมาด้วยเจ้าคะ นี่ใกล้จะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ก่อนหน้านี้นายท่านยังบอกอยู่เลยว่า วันนี้จะกินอาหารกลางวันกับท่าน ข้าไม่ออกมาแล้วจะให้ทำอะไร อยู่ตรงนั้นต่อไป คงได้แต่ทำให้คนชังเป็นแน่ เสียงโจอีเหนียงอู้อี้ อีกอย่างถ้ายังอยู่ตรงนั้นต่อไป มองเห็นเซินเฉิงจาง เอาใจใส่เสวียอีเหนียง เนื่องจากอีกฝ่ายตั้งครรภ์ ในใจนางก็จะริษยาจะว่าไป นางอยู่ข้างกายเซินเฉิงจางมาเกือบสองปีแล้ว แต่ท้องกลับไม่มีความเคลื่อนไหวมาโดยตลอด สำหรับสตรีหลังบ้าน โดยเฉพาะอนุอย่างนาง หากไม่สามารถคลอดบุตรชาย แก่ตัวลง จะให้ไปพึ่งพาผู้ใด ครึ่งชีวิตที่เหลือคงได้โดดเดี่ยวเดียวดายน่าสงสาร ในใจนางทนไม่ได้ เท้าจึงก้าวเร็วปานจะเหาะ ไม่กี่วันก่อนมีกระแสลมหนาวพัดมา บนผิวทะเลสาบในสวนดอกไม้ด้านหลัง จับตัวเป็นชั้นน้ำแข็งบางๆ ถึงจะใกล้เที่ยงตรงแล้ว แต่วันนี้เดิมก็ฟ้าครึ้ม อีกทั้งลมแรง ชั้นน้ำแข็งบนผิวน้ำจึงไม่ได้ละลาย โจวอีเหนียงนั่งลงบนหินภูเขาจำลอง ก้อนหนึ่งริมทะเลสาบ หันหน้าเข้าหาผืนน้ำ ลมเหนือหนาวเหน็บพัดมาปะทะหน้า รู้สึกว่าความกลัดกลุ้มในใจลดลงกว่าเมื่อครู่ไม่น้อย หวินเซียงรับใช้ข้างกายโจวอีเหนียงมาปีกว่าแล้ว จึงรู้ถึงความกลัดกลุ้มในใจนาง ด้วยเหตุนี้จึงเอ่ยปากปลอบเสียงนุ่ม อีเหนียง แม้ในจวนของเรานี้จะมีอีเหนียงอยู่หลายท่าน และในท่านเองก็มีสาวใช้อุ่นเตียงอีกหลายคน แต่ถ้ากล่าวถึงรูปโฉมยังจะมีใครงามเท่าท่านบ้างเล่า บ่าวมองออกว่าในใจในท่านชอบท่านที่สุด เจ้าพูดเช่นนี้ก็แค่ปลอบให้ข้าดีใจเท่านั้น โจวอีเหนียงได้ยินคำก็ยิ้มขมขื่น หากกล่าวถึงตำแหน่งในใจในท่าน เสวียอีเหนียงย่อมอยู่ลำดับแรกอย่างแน่นอน ข้ามิได้กล่าวเกินจริงนะ แม้แต่ตอนที่ฮูหยินยังอยู่ นางยังอยู่ลำดับตามหลังเลย นับประสาอะไรกับข้า ข้า ข้าก็แค่ พูดถึงตรงนี้ เสียงของโจวอีเหนียงก็เริ่มสะอื้นขึ้นมา หวินเซียงได้ยินแล้วก็รีบปลอบว่า อีเหนียงอย่าดูถูกตนเองไปก่อนเด็ดขาดนะเจ้าคะ ขอบ่าวพูดอย่างไม่เคารพสักคำ ไม่ว่าที่ผ่านมาเซียอีเหนียงผู้นั้นจะได้รับความโปรดปรานจากในท่านเพียงไร นางก็อายุสามสิบห้าแล้ว จะเทียบกับท่านได้อย่างไร ท่านเป็นบุปผาที่เพิ่งผลิบานในวสันต์ฤดู เซียอีเหนียงผู้นั้นกลับเป็นดอกไม้ใกล้โรยในฤดูศาสตร์ จะเอาอะไรมาสู้ท่านได้บัดนี้โอกาสของท่านมากขึ้นแล้ว เสียอีเหนียงตั้งครรภ์เกือบสองเดือน กำลังเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด แล้วจะปรนนิบัติในท่านได้อย่างไร กับอีเหนียงและสาวใช้อุ่นเตียงที่เหลือเหล่านั้น รูปโฉมท่านก็เป็นที่หนึ่ง ต่อไปหากในท่านไม่โปรดปรานท่าน ยังจะโปรดปรานผู้ใด ขอแค่ในท่านโปรดปรานท่านให้มากหน่อย ท่านยังต้องกังวลด้วยหรือว่าจะไม่มีลูก ถึงเวลานั้นท่านคลอดคุณชายออกมาสักคน วันเวลาดีๆก็รออยู่ข้างหน้าแล้ว เจ้าอีเหนียงฟังคำปลอบของนางแล้ว ความกลัดกลุ้มในใจก็ค่อยๆคลายลง หวินเซียงถือโอกาสพูดอีกว่า อีเหนียง พวกเรากลับกันเถิด ริมทะเลสาบนี้ ลมทั้งแรงทั้งเย็น ท่านเอาแต่นั่งอยู่ตรงนี้ เกิดไม่สบายขึ้นมาจะทำอย่างไร ท่านต้องดูแลร่างกายให้ดี จะได้ตั้งครรภ์คุณชายในเร็ววันนะเจ้าคะ โจวอีเหนียงฟังแล้วก็จับมือหวินเซียง ประคองร่างยืนขึ้น ก่อนค่อยๆเดินกลับเรือนตนเอง ชิงเหอได้รับคำสั่งจากเซินหยวนออกไปสืบดูว่าเซินเฉิงจางตอนนี้อยู่ที่ใด ข้างกายมีใครอยู่อีก ครั้นสืบได้ความแล้ว นางก็รีบกลับมารายงานเซินหยวน ตอนนี้นายท่านกำลังกินอาหารกลางวันอยู่ในห้องหนังสือส่วนหน้า มีเสวียอีเหนียงกับคุณหนูรองอยู่ด้วย อีกทั้งเสวียอีเหนียงก็นั่งกินอาหารร่วมโต๊ะกับนายท่านด้วยเจ้าค่ะ ตามหลักแล้ว เวลาบิดากินอาหาร ผู้เป็นอนุทำได้เพียงยืนปรนนิบัติอยู่ด้านข้าง ถึงเมื่อก่อนเสวียอีเหนียงได้รับความโปรดปรานจากบิดาเพียงไร ก็ไม่เคยแหกกฎนี้มาก่อน แต่ไฉนตอนนี้เซินหยวนครุ่นคิดโดยไม่พูดอะไร เวลานี้ก็ได้ยินชิงเหอพูดว่า ยังมีอีกเรื่องต้องเรียนให้คุณหนูทราบ บ่าวสืบเรื่องนายท่านได้ก็กลับมาทันที ระหว่างทางเห็นโจวอีเหนียงกำลังนั่งอยู่บนหินภูเขาจำลองริมทะเลสาบ สีหน้าไม่สู้ดีนัก หวินเซียงสาวใช้ของนางกำลังพูดบางอย่างกับนางอยู่ ด้วยเหตุนี้บ่าวจึงย่องเข้าไปใกล้ แอบหลังต้นไม้ ฟังพวกนางคุยกัน บ่าวถึงได้ยินว่าที่แท้เซียอีเหนียงตั้งครรภ์แล้ว ทั้งยังใกล้ครบสองเดือนแล้วด้วยเจ้าค่ะ ชิงเหอพูด พลางเล่าทุกคำพูดของโจวอีเหนียง และหวินเซียงก่อนหน้านี้ออกมา เซินหยวนฟังแล้ว ในใจก็คิดว่า มิน่า วันนี้บิดาถึงให้เสียอีเหนียงนั่งกินอาหารกับเขา ที่แท้เสียอีเหนียงก็ตั้งครรภ์แล้วนี่เอง นางพยักหน้ากล่าวกับชิงเหอว่า ลำบากเจ้าแล้ว ออกไปพักผ่อนก่อนเถอะ ชิงเหอรับคำ ก่อนหมุนตัวถอยกลับออกมา เวลานี้ไฉเวยก็พูดกับเซินหยวนอย่างเป็นกังวล คุณหนู เสียอีเหนียงผู้นี้ตั้งครรภ์ หากคลอดคุณชายออกมา นั่นมิใช่จะยิ่งได้รับความสำคัญจากนายท่านหรือเจ้าคะ หากเสียอีเหนียงได้รับความสำคัญจากเซินเฉิงจางมากขึ้นที่สุดแล้วก็ไม่ดีต่อเซินหยวน ทว่าเซินหยวนกลับมีสีหน้าไม่ใส่ใจ เพียงพูดว่า ไม่เป็นไร ถึงนางจะตั้งครรภ์ก็ยังไม่รู้ว่าในท้องจะเป็นชายหรือหญิง อีกประการหนึ่งต้องคลอดออกมาโดยปลอดภัยก่อน ถึงเป็นอันใช้ได้ มิเช่นนั้นก็เป็นเพียงนางลำบากเสียเปล่า นางจำได้ว่าชาติก่อนเซียอีเหนียงก็ตั้งครรภ์เวลานี้ แต่น่าเสียดายที่เด็กคนนั้นไม่มีบุญ ไม่รู้เพราะอะไรถึงได้แท้งลง แม้แต่โจอีเหนียงผู้นั้นต่อมาก็ตั้งครรภ์เช่นกัน แต่ไม่รู้เหตุใดภายหลังถึงแท้งเช่นกัน เซียอีเหนียงจะอย่างไร ก็อายุสามสิบห้าแล้ว ตั้งครรภ์เวลานี้สุขภาพร่างกายย่อมแย่กว่าเมื่อก่อน อีกทั้งแม้จะกล่าวว่าในจวนสกุลเซินมีคนไม่มาก แต่รวมแล้วก็เกือบร้อยคน เรื่องใหญ่เรื่องเล็กในแต่ละวันมีเป็นสิบยี่สิบเรื่อง สิ้นเปลืองกำลังวังชาอย่างที่สุด หากเป็นเมื่อก่อนก็ช่างเถอะ แต่เซียอีเหนียงมามีครรภ์เอาตอนนี้ จึงไม่แน่ว่าเซียอีเหนียงจะรับมือไหว ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงพูดยิ้มยิ้ม ในเรื่องร้ายอาจมีเรื่องดี ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสของพวกเราก็ได้ไฉเวยฟังความหมายในวาจาเซินหยวนไม่เข้าใจทว่ายังคงรับฟังอย่างว่าง่าย ไม่ได้ถามอะไรต่อ เซินหยวนเองก็มิได้อธิบาย เพียงสั่งให้ไฉเวยกับชิงจูไปแบ่งผลไม้แห้งและผลไม้ดองที่ผู้ดูแลเฉินสามีภรรยานำมาให้ ส่วนหนึ่งเก็บไว้กินเอง ส่วนหนึ่งนางจะให้คนอื่น อีกส่วนประเดี๋ยวนางจะนำไปให้บิดา นางรู้ว่าทุกวันหลังบิดากินอาหารกลางวันเสร็จจะนอนกลางวันหนึ่งชั่วยาม เซียอีเหนียงก็เช่นกันทว่าพอเซียอีเหนียงตื่นก็จะมีบ่าวไพร่ไปรายงานเรื่องต่างๆ ดังนั้นรออีกเดี๋ยวเซียอีเหนียงกินอาหารเป็นเพื่อนเซินเฉิงจางเสร็จแล้วก็น่าจะขอตัวเลย ฉะนั้นรอบิดาตื่นจากนอนกลางวันค่อยไปหาเขาแล้วกัน ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงจับพู่กันวาดลายต่อ วาดเหนื่อยแล้วก็ตะแคงตัวงีบหลับบนเตียงเตาอย่างผ่อนคลาย พอตื่นมาก็มองแสงอาทิตย์ที่ด้านนอก คิดว่าเวลานี้เซินเฉิงจางน่าจะตื่นแล้วเช่นกัน จึงลงจากเตียงเตา ใส่รองเท้าล้างหน้าบ้วนปาก แล้วให้ไฉเวยกับชิงจูถือของ สามนายบ่าวพากันเดินไปห้องหนังสือส่วนหน้าของเซินเฉิงจาง เซินเฉิงจางเพิ่งตื่นได้ครู่หนึ่งกำลังล้างหน้าอยู่ โดยมีสาวใช้คอยปรนนิบัติ ครั้นเห็นเซินหยวนเดินเข้ามา เขาก็เอ่ยปากบอกให้นั่งลง ตนเองหยิบผ้าสะอาดที่สาวใช้ประคองไว้ในมือ มาเช็ดหน้าก่อนยื่นคืนกลับไป จากนั้นก็เดินมา เสิ่นหยวนมองดอกหุ้ยหลันกระถางหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะสูงรูปดอกเหมยทางด้านข้าง นางจำได้ว่านี่คือดอกหุ้ยหลัน กระถางที่เสิ่นหลันส่งมาเมื่อวาน เห็นเสิ่นเฉิงจางเดินมา นางก็หันกลับไปยิ้ม พลางกล่าวขึ้น ดอกหุ้ยหลันกระถางนี้ผลิบานดีนัก กลิ่นหอมเย็นสดชื่น นี่เป็นกล้วยไม้จากเมืองอีซิงกระมัง เสิ่นเฉิงจางได้ยินที่นางพูด ก็นึกดีใจและประหลาดใจอยู่บ้าง เจ้ารู้เรื่องกล้วยไม้ด้วยหรือ ทั้งยังมองออกในแวบเดียว ว่านี่คือกล้วยไม้จากเมืองอีซิง เขาจำได้ว่าที่แล้วมา เสิ่นหยวนไร้ความอดทนเป็นที่สุด ไม่เคยปลูกหรือดูแลเอาใจใส่ดอกไม้ใบหญ้า กลับเป็นเสิ่นหลันที่มีความอดทนในด้านนี้มากกว่า ดังนั้นตอนที่เสิ่นหลันขอให้เขาสร้างเรือนเพาะบุปผาให้ เขาถึงได้รับปาก เพียงแต่น่าเสียดายที่แม้นางจะเลี้ยงกล้วยไม้ แต่กลับรู้เรื่องกล้วยไม้น้อยเหลือเกิน ในห้องหนังสือของท่านตา มีตำรากล้วยไม้อยู่สองสามเล่ม หนึ่งปีกว่ามานี้ เวลาว่างๆ ลูกก็เคยอ่านผ่านตาบ้างเจ้าค่ะ รอยยิ้มบนใบหน้าเสิ่นหยวนดูเรียบเฉย เพียงแต่กล้วยไม้นี้เหมาะจะปลูกไว้ใต้พุ่มไม้เตี้ยที่ให้ร่มเงา ไม่เหมาะจะปลูกไว้ในกระถาง กล้วยไม้จากหมิ่นจงและก้านโจวถึงจะเหมาะกับการปลูกใส่กระถางวางไว้ในห้องหนังสือ เสิ่นเฉิงจางได้ยินแล้วก็ยิ่งดีใจ เขาจึงนั่งลงพูดคุยเรื่องกล้วยไม้กับเสิ่นหยวนด้วยความคึกคัก เสิ่นหยวนเองก็คอยตอบเป็นระยะและมักพูดได้ตรงจุด ทำให้เสิ่นเฉิงจางฟังแล้วรอยยิ้มบนใบหน้ายิ่งกว้างขึ้นกว่าเดิม ช่วงเวลาที่อยู่ฉางโจว ยามเสิ่นหยวนว่างๆ ก็จะพิจารณาและคาดเดาความชอบของแต่ละคน อย่างเช่นเสิ่นเฉิงจาง นางรู้ว่าเขาถือเรื่องที่ตนเองสอบได้จิ้นซื่อตั้งแต่ยังหนุ่มว่ามีเกียรติอย่างมาก ภายนอกดูสง่างาม ทั้งยังถือตนเองเป็นสุภาพชนผู้ถ่อมตัว ดังนั้นจึงสนใจพวกบุปผาสี่สุภาพชน และบุปผาสี่สง่าอย่างที่สุด ด้วยเหตุนี้ขณะอยู่ที่ฉางโจว นางไม่มีอะไรทำ ก็จะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับด้านนี้ และก็เป็นไปตามคาด วันนี้ได้ใช้มันแล้ว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ